สวัสดีครับพี่น้องประชาชนทุกท่าน วันนี้ฝ่ายบริหารจัดการน้ำ ส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา ขอนำเสนอรายการ สถานการณ์น้ำในเขตสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด เป็นรายการที่จะมารายงานสถานการณ์น้ำต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์อุทกภัย หรือสถานการณ์ภัยแล้ง และสถานการณ์ฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่อยู่ในเขตสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ครับ สถานการณ์น้ำฝนในเขตสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงเวลา เจ็ดนาฬิกา วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสถานีตรวจวัดมีฝนตกในพื้นที่เฉลี่ย สามจุดสอง มิลลิเมตร ตามจังหวัดต่างๆ ดังนี้ จังหวัดอุบลราชธานี มี ยี่สิบห้า อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ สิบสี่ อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด หกสิบเก้าจุดศูนย์ มิลลิเมตร ที่อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดยโสธร มี เก้า อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ สี่ อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด เจ็ดจุดหก มิลลิเมตร ที่อำเภอค้อวัง จังหวัดอำนาจเจริญ มี เจ็ด อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ สาม อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด สิบจุดศูนย์ มิลลิเมตร ที่อำเภอหัวตะพาน จังหวัดมุกดาหาร มี เจ็ด อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ สอง อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร ที่อำเภอหนองสูง จังหวัดนครพนม มี สิบสอง อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ หนึ่ง อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร ที่อำเภอนาแก สถานการณ์น้ำภาพรวม สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปริมาณน้ำฝนสะสมในเขต สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปัจจุบัน หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบหกจุดแปด มิลลิเมตร แหล่งน้ำเก็บกักที่อยู่ในความรับผิดชอบรวม ห้าร้อยสามสิบเก้าจุดแปดหก ล้าน ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น เก้าสิบเอ็ดจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ เขื่อนสิรินธรมีความจุปัจจุบัน หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบจุดสามเก้า ล้าน ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดสี่ เปอร์เซ็นต์ อยู่ในการดูแลของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต สถานการณ์น้ำท่าในเขตสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด หนึ่ง แม่น้ำโขง มีระดับน้ำลดลง สอง แม่น้ำชี มีระดับน้ำเพิ่มขึ้น สาม แม่น้ำมูล มีระดับน้ำเพิ่มขึ้น พื้นที่ประสบอุทกภัย ในเขตสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด หนึ่ง ตำบลเขมราฐ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี สอง จังหวัดยโสธร จำนวน สี่ อำเภอได้แก่ อำเภอป่าติ้ว อำเภอไทยเจริญ อำเภอเลิงนกทา อำเภอเมืองยโสธร อำเภอคำเขื่อนแก้ว สาม ตำบลบ้านเอื้อง ตำบลศรีสงคราม ตำบลท่าบ่อสงคราม อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม ในช่วงนี้ได้เข้าสู่หน้าฝนแล้ว ขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่าน เฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด สำหรับพี่น้องประชาชนท่านใดต้องการให้สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด หรือกรมชลประทานช่วยเหลือสามารถติดต่อที่กรมชลประทานใกล้บ้านท่าน หรือสายด่วนกรมชลประทาน หนึ่งสี่หกศูนย์ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา รายงาน